เอานะครับ ก็ นะครับก็สวัสดีวันนี้นะ วันนี้จะมาทำเรื่องนี้เนี่ยจอ เก่าๆเนี่ยนะเนี่ย ฟิล์มมันลอกเป็นเส้นเส้นเส้นเนี่ยกลางเป็นเส้นนี้ เดี๋ยวดูเวลาเปิดภาพว่ามันเป็นยังไง ในจอ Windows นะเห็นไหมเส้นฝ้าขาวๆนะครับ เดี๋ยวความแบบนี้เนี่ยเป็นฝ้าขาวอย่างนี้ นะสวัสดีครับจอเป็นฝ้าขาวแบบนี้นะ นี่หนึ่งฝ้าขาวเป็นเส้น เส้นอย่างเงี้ยเรียกเนี่ยเห็นไหมเส้นมันนะเส้นมันทะแยงอย่างนี้เรียก เนี่ย45ก็คือฟิล์มเป็นฟิล์ม45นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำให้มัน สดใสเหมือนเดิม กันนะครับว่าจะทำยังไงนะ อ่ะเราย้ายมาดูตัวนี้ เอามาแล้วนี่ฟิล์ม ซื้อได้ตาม Lazada เลยราคา100 กว่าบาทไม่เกิน200อยู่ประมาณนี้แล้วแต่ขนาดนะครับแล้วแต่ขนาด พอเอามาเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะมีเขียนว่าด้านกาวและด้านไม่กาวนะ ก็แค่เอาไอ้เนี่ยไปแปะแทนของเดิมนะแต่ ที่ยากก็คือ เดี๋ยวเรามานั่งลอกกันนะคลิปพลีชีพอีกแล้วดูว่าจะลอกจอเก่าออกได้ไหมฝีมือขนาดไหนนะครับ มี2แนวคิดนะ มี2แนวคิดก็คือ แนวคิดแรก กรีดเอาข้างบนนี่เลย นะขอบอาจจะเสียหน่อย แต่ว่าไม่ต้องแกะใช่ไหมง่ายเราไม่ต้องแกะอ้าวลองดู แกะยากไหมแกะยากไหมโหแต่หนักมากเลยมีหม้อแปลงในตัว เอาแบบไม่แกะแล้วกันเนาะ ทำแบบเร็วๆดูจะรอดไหมเอาคัตเตอร์มา เอาละเอาละ ออกตอนไหนก็ไม่โอ้ไม่เคยแกะด้วย โอ้ยจอพระเจ้าเขา แกะไงวะเนี่ยมีที่งัด จริงๆมันต้องแกะขอบมาก่อนแล้วก็เคาะริมมันขึ้นมานะครับเวลาลอกก็ คัตเตอร์นี่นะ กรีดเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นแผ่นฟิล์มอย่างนี้นะแผ่นฟิล์มธรรมดาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆลอกมันออกลอกมันออกมาเรื่อยๆ ลอกไปเรื่อยๆนะลอกไป ลอกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมด นะครับจากที่ลองผิดลองถูกอยู่นาน ก็ได้วิธี ที่เร็วที่สุดก็คือเอาใบมีดโกนนะวางนี้เลยไอ้ใบมีดคัตเตอร์วางนี้เลยแล้วก็ ขูดเลยครับข้างล่างเป็นกระจกไม่ต้องกลัว ขูดเลยมันก็จะขึ้นมาเป็นแผ่น นี้นะครับเนี่ยเป็นแผ่นนี้เลย ครับ นะ เนี่ยตอนแรกมันจะฟิล์มนี้ก่อนอันนี้ฟิล์มแข็งอันนี้ลอกง่ายหน่อยแล้วมันก็เหลือคราบกาวคราบกาวก็จะเป็นอย่างนี้เอาออกไม่ได้ ครับใช้คัตเตอร์ขูดนะ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยดูตอนเสร็จทีเดียวเลยแล้วกันเนี่ยเอาใบคัตเตอร์อย่างเงี้ยแล้วก็ขูดนี่เลย ตอนนี้ก็ ใกล้เสร็จละนะสำหรับฟิล์มด้านหน้า เหลือคราบกาวอีก เยอะพอสมควร งั้นเดี๋ยวค่อยๆลอกไป แล้วเนี่ยคัตเตอร์เนี่ยได้ผลนะทำมาพักหนึ่งละคัตเตอร์เนี่ยได้ผลดีเหมือนที่ลอกฟิล์มเลยคัตเตอร์เนี่ย ขูดเอานี้ได้เลย ครับ เดี๋ยวผมลอกต่อ เอานะครับตอนนี้ผมก็ลอกฟิล์มเสร็จแล้วนะ เนี่ย เราจะเห็นว่า panel มันจะเป็นขาวๆธรรมดานะครับขาวพูนๆเลย นะ แล้วพอเอาแผ่น ฟิล์มที่ซื้อมาโพลาไรซ์ที่ซื้อมานะครับ พอเอามาใส่แล้วเนี่ย เห็นว่าด้านมีกาวด้านมีกาวนะด้านมีกาว ข้างในนี่เห็นไหมมันจะโชว์แสงสีเสียง สีออกมานะครับ red green blue นี่ red green blue ตรงนี้ถูกต้องนะตรงมุมเห็นไหมมุมไหม เดี๋ยวเรามาแปะกันเลย นะก็จะได้เสร็จนะครับนี่19 นิ้ว เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะ โอ้โหฟองอากาศ ไม่เป็นไร นิดเดียวนิดเดียวนะใครแปะเก่งกว่าผมก็จัดการเลยนะครับผมได้ประมาณนี้แหละ ฝีมือไม่มี มีฟองอากาศนิดหน่อยถึงขั้นเยอะมากมาลองเปิดกัน นี่นะครับก็ลองเปิดกันดู จะสังเกตได้ว่าเนี่ยตรงเนี้ยที่ผมกรีดทิ้งเมื่อกี้ผมพลาด นะสีขาวโผล่บานเลย นะ ก็ วิธีการทำก็ประมาณนี้ นะครับ ไปใช้วิธีการทำให้มันละเอียดกันเอาเองนะครับ แนวสักแนว แนวไม่ได้ เนี่ยนะครับ สิมีเสียงมีสันขนาดไหนโอเคนะ อ้าวมันไม่ได้ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรเอาดูจอนี้ก็ได้จอหลักเนี่ย มานะครับก็สีสันก็มา เต็มละถือว่าปกตินะไอ้ที่มันเสียโดยพาเนลมันข้างหลังเนี่ย อันนี้เอาไม่ออกจริงๆนะครับมันต้องมี2แผ่นหรือไงไม่รู้ เอาเป็นว่าพวกเราก็ได้รู้ขั้นตอนรู้วิธีการเปลี่ยนฟิล์มหน้าจอไปแล้วแต่ฝีมือผมไม่ถึงเองนะ ขอบเนี้ยเนี่ยขอบเก็บไม่ดีนะฟองอากาศเนี่ย นะครับใครที่ มีความสามารถในด้านนี้ก็ เชิญทำต่อให้ผมดูหน่อยนะครับขอบคุณครับ